สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง STAR AsTRO TAROT นะคะ วิ่ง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 พลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคย Energy นี้เป็น Pick A Card ซึ่งเป็นคลิปที่ไม่ต้องยืดเยื้ออะไร มาแบบเร็วๆ กระชับฉับไว แล้วก็มีไพ่ให้เลือกตามนี้กองที่ 1 2 3 เดี๋ยวไข่จะมีรูปให้ดูเป็นหน้าปก หน้าปกก็จะมีรูปแบบ ให้เห็นชัดๆว่ากอง 1 2 3 คืออะไรนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดให้ใต้คลิปด้วยก่อนอื่น ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้รู้ด้วยกันตรงนี้กับไข่เหมือนเดิม ต้องขออภัยที่มีคลิปที่ลงล่าช้า เพราะว่าเพิ่งทยอยลง 12 ราศีจบ เดี๋ยวจะมาลง 12 ราศีให้อีก <coughs> เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวไม่สบายนะคะ ไข่ต้องเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดเพื่อดูแลลูก โดยเฉพาะลูกเลยแล้วก็สามี เพราะว่าแอนดรูป่วยแล้วก็มาเอเดนก็มาติดด้วย แล้วก็มาติดต่อๆกันอะไรแบบนี้ แต่ว่าไข่ก็จะเจ็บคอแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นไข้นอนซมอะไรเหมือนเอเดนกับแอนดรูแต่แอนดรูจะหนัก ฉะนั้นก็เพิ่งดีๆกันขึ้นมาตรงนี้ แต่ว่าไข่ต้องพยายามถนอมเสียงไว้หน่อยเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ก็จะอัดคลิปแบบว่าสั้นๆ คลิปที่พูดเยอะๆก็อาจจะแบบว่าพักไว้ก่อนนิดนึง <coughs> ทีนี้เหมือนเดิมใครที่ต้องการจะจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือสั่ง paper เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIDZ นะคะ แล้วก็ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมาขอคนที่อยากจองและพร้อมจองจริงๆ คือ ถ้าใครที่รู้สึกว่าแอดมาทิ้งไว้หรือแอดมาแบบเฉยๆ หรือแบบว่ายังไม่แน่ใจคืออย่าพึ่ง เพราะว่าไลน์นี้เป็นไลน์ส่วนตัวของไข่ แล้วก็ใครที่แอดมาแบบนั้นคือไข่จะต้องบล็อกและลบออกทันที มันจะทำให้เสียโอกาสกันเปล่าๆทีนี้ใครที่อยากสมัครเป็นสมาชิกช่อง YouTube สามารถสมัครได้นะคะ ในช่องของไข่แล้วก็ใครที่ดูคลิปไหนแล้วชอบกด thanks กดขอบคุณให้ไข่ได้นะคะ ทีนี้มาดูพลังงานไพ่กันตามหัวข้อเลย คนที่พวกคุณคบ คนที่พวกคุณคุย คนที่พวกคุณแบบเอาเป็นว่าคือเป็นคนคบคนคุยกันหรือแบบว่าเป็นแบบเป็นแฟนอะไรแบบนี้ก็ได้ เอาเป็นว่าคนที่แบบว่าคุณมีใครแล้วไม่ได้โสดอะไรแบบเนี้ย มาดูซิว่าพวกเขาเหล่านั้นน่ะคิดกับคุณน่ะยังไง คิดกับคุณแบบจริงจัง หรือมองอนาคตไปไกลไหม เขามีความจริงใจจริงจังกับคุณไหมอะไรแบบนี้นะคะสำหรับไพ่เลือกกองที่ 1 2 3อ่ะเลือกกันนะคะ โอเค มาดูไพ่กันไม่เสียเวลาเนาะ เอาแบบว่าเร็วๆ ว่าไพ่จะขึ้นยังไง เพราะว่าเดี๋ยวพลังงานไพ่ที่ใช้มาประมาณแบบนี้เดี๋ยวไข่ก็จะมาสับให้อีกในอนาคตนะ ลองมาดูว่า feedback ในคลิปนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวลองมาทำคลิปแบบนี้ให้อีกในอนาคตสำหรับไพ่กองที่ 1คือไพ่อันนี้นะคะ ไพ่กองที่ 1เป็นรูปหนึ่งดาบ มีมงกุฎอยู่ ด้านบนยอดของดาบ แล้วก็ดาบมาจากก้อนเมฆด้วยนะคะสำหรับพลังงานกองที่ 1ในมาดูหน่อยสิ พลังงานไพ่กองที่ 1ผู้ที่เลือกกองที่ 1นี้ขอดูหน่อย ผู้เลือกไพ่กองที่ 1คนคบคนคุยคนรักของคุณ ผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1คนคบคนคุยคนรักของคุณ เขาจริงใจจริงจังกับพวกคุณหรือไม่ ไหนดูซิเขาจริงใจจริงจังแล้วมองอนาคตไปไกลหรือไม่ไหนดูหน่อยซิ เขาจริงใจจริงจังกับพวกคุณหรือไม่ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 1คนรักคนคบคนคุยของพวกคุณเขาจริงใจจริงจังแล้วมองอนาคตไปไกลกับพวกคุณหรือไม่เขาดูหน่อยค่ะเขาจริงใจจริงจังแล้วมองอนาคตไปกับพวกคุณหรือไม่ พลังงานตรงนี้ energy ไพ่มี อัศวินถ้วยไพ่มี9ถ้วยไพ่มี Hanged Man คือถามว่าพวกเขาอะ ชอบพวกเขามีความรู้สึกดีๆพวกเขามีความสุขหรือมีช่วงเวลาที่มีความสุขหรือหมายถึงกับว่ามี energy ที่รู้สึกกับพวกคุณไปทางที่ดีไหมมี แต่ในขณะเดียวกันค่ะมีความรู้สึกว่า Hanged Man ตรงเนี้ยมันยังมีอะไรบางอย่างที่ pause อย่างเช่นอะถ้าเป็นพวกคู่รักกันเนี่ยพลังงานแบบนี้มันหมายถึงว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นการที่เขาแบบ รู้สึกหรือว่ามองไปในระยะอนาคตที่เป็นระยะไกลมากหรือวางแผนในระยะยาว long term plan มากขนาดเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เหมือนแบบชะลอหรือ pause หรือบางทีชีวิตคนเราอาจจะไม่เอื้ออำนวยหรือสนับสนุนให้สามารถที่จะเหมือนแบบคิดอะไรไกลๆในตอนนี้ได้ในความรักหรือในเรื่องของชีวิตคู่อะไรแบบนี้ นะคะมันมีพลังงานบางอย่างที่แบบพอมันมีไพ่ Hanged Man เนี่ยมันเป็น energy แบบว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันจะต้องเหมือนแบบว่าโอเคคืออาจจะยังไม่ได้แบบว่า มอง ไปไกลหรือสามารถ action อะไรบางอย่างไปในระยะไกลได้ขนาดนั้นด้วยปัจจัยบางอย่างหรือด้วยเหตุผลส่วนตัวบางอย่างของพวกเขาเหล่านั้นแต่ถามว่า คือ energy นี้เนี่ย มีความรู้สึกดีๆมีความ โรแมนต์ที่มีต่อพวกคุณไหมคือมีแน่นอนมี แล้วก็ต้องบอกว่าคือมันเหมือนคล้ายกับว่า พลังงานนี้มันเป็น energy นี้ได้ด้วยนะก็คือเป็น feel แบบว่าใครบางคนตรงนี้ที่มีความรู้สึกดีๆให้คุณเนี่ยหรือคนที่พวกคุณดิวหรือคบหรืออะไรแบบนี้ energy แบบนี้มันหมายถึงใครบางคนที่ลึกๆแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกให้พวกคุณ มากแบบที่เป็นไปในทางที่บวกและที่สำคัญคือ มันมีอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะมาทำให้มันเปลี่ยนแปลงได้ยากพอสมควร เพราะด้วยอิทธิพลไพ่ลักษณะ Hanged Man แบบนี้ด้วย นะ ทีนี้ ไหนขอมาดูพลังงานไพ่อันนี้แถมให้นิดนึง สำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 1 คนที่พวกคุณคบที่พวกคุณคุย เขามีความรู้สึกยังไงถึงพวกคุณนะคะ คนที่พวกคุณคนสำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 1คนที่พวกคุณคบหรือคุยเขามีความรู้สึกยังไงถึงพวกคุณ ขอดูหน่อยสิ พลังงานไพ่ energy I have your picture saved on my phone เขามีรูปของพวกคุณเก็บไว้เวลาที่เขานึกถึงพวกคุณเขาก็จะเอารูปพวกนี้มาดู ใครมีความรู้สึกว่ามันมีเรื่องบางอย่างที่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คนคนนี้คือเขารักหรือเขาแคร์คุณไหมมี แต่มันมีเรื่องบางเรื่องที่เหมือนคล้ายๆกับว่าสถานการณ์บางอย่างหรือความพร้อมอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาอาจจะยังไม่แบบ พร้อมรอบด้านทุกองค์ประกอบ เลยทำให้บางทีไพ่ตรงนี้มันไม่ได้มี energy หมายให้กับว่าไพ่แบบไม้เท้าหรือไพ่ action อะไร มันเลยมีไพ่พลังงานสห Hangman เกิดขึ้น ทีนี้ไพ่มี energy นี้ด้วย Be patient with me my love ใครมีความรู้สึกว่าใครบางคนตรงนี้โดยเฉพาะถ้าเป็นคู่รักที่ใครบางคนคาดหวังอนาคตต่อกัน หรืออย่างเช่นผู้หญิงคาดหวังอนาคตกับผู้ชายคนนี้ คาดหวังให้ผู้ชายคนนี้เหมือนแบบ มีการคิดอะไรบางอย่าง อย่างเช่นแบบ commitment engagement long term หรือ การคาดหวังอะไรบางอย่างตรงนี้มันจะมีใครบางคนที่รู้สึกว่าอดทนกับฉันหน่อยนะที่รักอะไรแบบนี้เพราะว่าไพ่มันมี energy hangman อยู่ตรงนี้ แต่ถามว่าคู่รักตรงนี้ถ้าคบกันด้วยดี ถ้าไม่มีอะไรมาแทรกแซงและไม่มีอะไรมาทำลาย energy ตรงนี้คนคนนี้จะเป็นคนที่แบบว่า คือ เขาอยากจะให้พวกคุณมีความสุขนะ เขาอยากจะให้พวกคุณมีความสุขแล้วก็ คือเหมือนแค่กับว่าถ้าได้โฟกัสแล้วก็คืออยากจะโฟกัสหรือทำให้ดีที่สุดแต่แค่เหมือนแบบว่าบางทีอะไรที่มันเร่ง หรืออะไรที่มันเหมือนแค่กับว่าเป็นแบบ long term ของ plan ในชีวิตรักก็คืออาจจะเหมือนแบบว่า force หรือเร่งไม่ได้แค่นั้นเอง ทีนี้ขอบคุณไพ่กองที่1นะคะ ตรงนี้มาดูพลังงานของไพ่ energy กองที่2หน่อยสิไพ่กองที่2คือไพ่นี้1เหรียญก้อนเนาะ1เหรียญก้อนมาดูกันหน่อย1เหรียญก้อนตรงนี้ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่2คนรักคนคบคนคุยของพวกคุณ เขามีความจริงใจจริงจังกับพวกคุณหรือไม่ เขามีความจริงใจจริงจังกับพวกคุณหรือไม่ เขามีการมองอนาคตไกลหรือไม่เขาดูหน่อยสิเขามีความจริงใจจริงจังกับพวกคุณหรือไม่สำหรับ คนรักคนคบคนคุยของผู้ที่เลือกกองที่2นี้ คนคบคนคุยของผู้ที่เลือกกองที่2นี้ เขามีความรักจริงใจให้พวกคุณหรือไม่ เขามีการมองอนาคตกับพวกคุณเป็นระยะยาวหรือไม่Oh my god Oh my god พลังงานไพ่ energy แบบ ไพ่มี1เหรียญน่ะ แล้วมันแปลกตรงไหนรู้ป่ะ ไอกองนี้ที่พวกคุณเลือกกอง2อ่ะ หน้าปกของคุณคือไพ่1เหรียญนะคะ ตลกมากเลยอะ แปลกมากเลยอะ เฮ้ยขนลุก แปลกมากเลย ทุกคนเห็นว่าใครสับไพ่แล้วใครเคลียร์ไพ่แล้วสับสับสับแหลกเลยใช่ป่ะ แปลกมากเลยอะ Oh my god my goodness ไพ่มีหนึ่งเหรียญซ้ำเหมือนหน้าปกตัวเองแปลกมากเลยอะไพ่มีหนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่มี energy มี Death แล้วก็ไพ่มี Wheel of Fortune พลังงานตรงนี้ ใครต้องบอกนะไพ่มีใหญ่ไพ่ใหญ่ขึ้น2ใบที่สำคัญไพ่ที่สวยเนี่ยคือไพ่ energy 1เหรียญ1เหรียญเป็นไพ่ที่สวยค่ะมันคือหมายถึงว่าไพ่นี้เป็นไพ่ commitment ไพ่นี้เป็นเหมือนไพ่ energy เหมือนแบบว่าใครบางคนที่ ถ้าเป็นคู่รักที่คบกันที่ดีๆเลยอะหรือเป็นพวกคู่ที่แบบ คือมีแนวโน้มที่ดีไม่ได้มีอะไรที่มันสะดุดอย่างง่ายดาย energy ตรงนี้คือคนที่มองในอย่างเช่น proposal engagement พลังงานของการมองอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าอย่างเช่นเขารู้สึกจับต้องได้กับตรงนี้แล้วเขาอยากมอบอะไรบางอย่างให้คุณอะไรที่รู้สึกว่าให้คุณเหมือนเห็นคุณค่าอะไรที่เขาทำให้คุณจะรู้สึกได้เหมือนแค่กับว่าเขาเห็นคุณค่าของคุณหรือบางทีคุณ เขาอยากให้คุณรู้ว่า พลังงานตรงนี้มันมีคุณค่าอะไรแบบนี้เพราะว่าไพ่ energy หนึ่งเหรียญก้อนมันเป็นเหรียญที่ใหญ่และจับต้องได้ มันเป็นเหมือนคล้ายกับว่า มันเป็น feel ที่ไพ่นี้คือมันเป็นไพ่เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็น feel แบบ การยื่นอะไรบางอย่างและทำให้คนคนนึงรู้สึกว่าเชื่อมั่นหรือปลอดภัยอะไรแบบเนี้ยมันมี energy ตรงนี้ที่สำคัญไพ่ตรงเนี้ย ไพ่มันมีพลังงาน energy มี Death กับ Wheel Fortune ใครจะบอกว่าคู่รักบางท่านตรงนี้เนี่ยสำหรับบางคนนะคะไม่ใช่ทุกคนสำหรับบางคนตรงนี้คู่รักแบบนี้เป็นพวกคู่ที่อาจจะมีพลังงานของการเหมือนคล้ายๆกับว่าจบแล้วมีการกลับมาหากันกับ2ถ้าไม่ใช่ energy ของพวกคู่ที่จบและกลับมาหากันแล้วมีอนาคตที่ดีรออยู่มันหมายถึง คู่บางคู่ตรงนี้อยากเปลี่ยนสถานะของกันและกันให้ไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ พอ Death มันเป็น energy ที่หมายถึงการจบสถานะหนึ่งไปสู่อีกขั้นหนึ่งได้ด้วยอิทธิพลของไพ่ Wheel Fortune กับหนึ่งเหรียญก้อน คือถามว่า energy ตรงเนี้ยดีไหมดี ไพ่ตรงนี้ดีนะเนี่ยโหไพ่ดี ไพ่มันมีพลังงานที่ดีอยู่ตรงที่ว่าบางทีเนี่ย Wheel of Fortune หรือโชคเนี่ย มันเหมือนคล้ายๆกับว่ามันมีสิ่งที่เหมือนคล้ายๆกับ Destiny หรือ Good Luck อยู่ตรงนี้ในพลังงานของ Energy กองนี้แทรก และที่สำคัญคือใครจะบอกว่าพลังงานตรงนี้คู่รักบางคู่ตรงนี้จะต้องมีการจบสถานะหนึ่งเพื่ออีกสถานะหนึ่ง หรืออีกในหนึ่งก็คือเป็นพวกคู่รักที่บางทีแบบว่ามีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างทางหรือระหว่างกลางของพลังงาน energy เส้นทางความรักแล้วมีการกลับมาแบบที่มี offer บางอย่างเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ได้ด้วยสำหรับบางท่านตรงนี้ นะคะทีนี้ขอดูพลังงานของไพ่ energy อันนี้หน่อย คนที่พวกคุณ คบคนที่พวกคุณคุยคนที่พวกคุณ รักตรงนี้นะคะขอดูหน่อยสิว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมีความรู้สึกไงถึงพวกคุณ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่2คนที่พวกคุณคบคนคุยคนรักตรงนี้ พวกเขารู้สึกพวกคุณยังไง Oh my goodness Oh my goodness ไพ่มีพลังงาน I love you to the moon and back คือมันมีใครบางคนตรงนี้ที่มีพลังงานความรักลึกๆ หรือ deep deep love อยู่ตรงนี้ต่อกันตรงนี้มากๆ เพราะว่าไพ่มันมาด้วย energy เหรียญแบบนี้ และไพ่มันเป็นพลังงานที่เป็นไพ่แบบว่า คือไพ่ใหญ่สองใบเนี้ย มันเป็นไพ่ที่เหมือนเป็น energy ที่แบบว่ามีการเปลี่ยนแปลง positive ที่รออยู่ แล้วเป็น energy ของความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับว่า มันเป็น good feeling หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องเหมือนมีสิ่งที่ดี ที่เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับใครบางคนที่อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพื่อคุณได้ด้วย หรือเป็น feel แบบว่าใครบางคนที่อยากจะมีการจบอะไรบางอย่างที่ไม่ดีเพื่อให้มีสิ่งที่ดีต่อคุณและต่อเขาต่อเราอะไรแบบเนี้ย เออนะคะ มันมี energy นี้เพราะฉะนั้นโชคดีนะคะ โชคดี ขอให้โชคดีชาวกองที่2ขอให้โชคดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ อันนี้มาดูพลังงานไพ่กองที่3กัน กองที่3คือไพ่ชุดนี้นะคะ โอ้ไพ่ชุดนี้1ถ้วย1ถ้วยนะคะ มาดูกันว่าไพ่เป็นยังไงบ้างเนาะขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยสำหรับผู้ที่เลือกกองที่3ไพ่ชุดกองที่3คนที่พวกคุณคบคนคุยคนรักตรงนี้นะคะ คนที่มีคนคบคนคุยคนรักตรงนี้ พวกเขาเหล่านั้น จริงใจจริงจัง และมองอนาคตอันไกลกับพวกคุณหรือไม่ขอดูหน่อยสิสำหรับคนรักของผู้ที่เลือกกองที่3คนรักคนคบคนคุยของผู้ที่เลือกกองที่3เนี่ยเขาจริงใจจริงจังกับพวกคุณหรือไม่ เขาจริงใจจริงจังกับพวกคุณหรือไม่ คนรักของผู้ที่เลือกกองที่3นะเขามองอนาคตอันไกลกับพวกคุณหรือไม่ขอดูหน่อยสิคนรักของผู้ที่เลือกกองที่3เขามองอนาคตอันไกลกับพวกคุณหรือไม่ energy ตรงนี้ไพ่มีพลังงานเฮ้ยไพ่ดีอ่ะ อัศวินเหรียญ ไพ่มี The Star แล้วก็ไพ่มี energy มี judgment ใครจะบอกว่าคนคนนี้ของพวกคุณในกองที่3อ่ะเขามีความจริงใจให้พวกคุณนะคะ แล้วบางคนตรงนี้เป็นความจริงใจแบบบริสุทธิ์ด้วย เพราะว่าไพ่มาด้วยอัศวินเหรียญแล้วมี The Star ด้วยอ่ะ มันเป็นความจริงใจแบบที่ว่า คือ ไม่ว่าพวกคุณเนี่ยจะคบกันยังไง จะคุยกันยังไง จะยาวนานหรือระยะแค่ไหน หรือจะมีเหตุการณ์ไงตาม energy ตรงนี้ พลังงานตรงนี้บอกเลยว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆกับ pure attention pure intention คือ ไม่ให้กับว่าเป็นความปรารถนาไปในทางที่ดีลึกๆที่มีต่อพวกคุณแล้วก็เป็น energy ที่แบบว่าไพ่มาด้วยเหรียญกับ The Star และที่สำคัญไพ่ energy judgment เนี่ยคือพลังงานตรงนี้ต้องบอกอย่างนี้นะว่า บางครั้งคนคนนี้เขาจะมีอะไรแบบที่ต้องแบบตัดสินใจแต่ว่ามันคล้ายๆเป็น feel แบบว่าบางครั้งการตัดสินใจบางอย่างคือบางทีเหมือน รอจังหวะหรือ มีเหมือนคล้ายๆกับว่า ความหวังอะไรบางอย่างที่ให้บางสิ่งบางอย่างช่วยไกด์หรือช่วยนำทางหรือช่วย lead พวกเขากับพวกคุณและที่สำคัญคือพลังงานตรงนี้ถ้าสมมติอย่างเช่นใครบางคนจะเร่ง หรือจะ force หรือจะเหมือนแบบว่ารบเร้าหรือเร่งรัดหรือเร่งเร้าคือ ไม่ควรเพราะว่าไพ่ energy เป็นอัศวินเหรียญ นะคะพลังงานอัศวินเหรียญคือไม่ควรที่จะเหมือนคล้ายๆกับว่าคาดหวังอะไรที่เป็นลักษณะแบบการเปลี่ยนแปลงการกระทำการ action หรืออะไรก็ตามที่แบบรวดเร็วเพราะว่า energy ตรงนี้คือ พลังงานเหรียญเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่มั่นใจหรือชัวร์จริงๆเขาถึงจะมีการตัดสินใจหรือ action หรือ plan อะไรบางอย่าง แต่บอกเลยว่าอันเนี้ยไพ่กองนี้เป็นกองที่มีความปรารถนาที่ดีและบริสุทธิ์ถึงพวกคุณนะ ทีนี้ขอดูหน่อยสิ ผู้ที่เลือกกองที่3คนรักคนคบคนคุยของพวกคุณเขามีความรู้สึกยังไงถึงพวกคุณนะคะผู้ที่เลือกกองที่3ผู้ที่เลือกกองที่3คนรักคนคุยคนคบของพวกคุณเขามีความรู้สึกยังไงถึงพวกคุณขอดูหน่อยสิ พลังงาน energy ตรงนี้ไพ่มีพลังงาน energy มี fucking mess ใครมีความรู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างที่คนคนนี้คือ เขาจะมีอย่างเช่นในชีวิตของเขาคืออย่างที่ใครบอกพลังงานมันมี energy judgment กับอัศวินเหรียญบางครั้งมันมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนแบบว่าพลังงานของเขามันมี energy messy messy คือบางทีให้กับว่าบางที การที่อย่างเช่นถ้าสมมติว่า ใครบางคนมาคาดหวังกับเขาหรือใครบางคนมาเหมือนคล้ายๆกับว่าปรารถนาให้เขาเหมือนแบบว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้คิดอย่างนี้ตัดสินใจอย่างนี้หรือเร่งๆกับอะไรอย่างคือเขาจะเหมือนแบบพลังงานในตอนนี้จะไม่ใช่ใน energy ตรงนี้แต่ถ้าเป็นเหมือนคล้ายๆกับความบริสุทธิ์ ใจหรือความปรารถนาดีมีไหมมีแต่ถ้าสมมติว่าเป็น energy แบบว่าเฮ้ยจะมีเหมือนคล้ายๆกับว่าใครบางคนมาจะมาคาดหวังให้คนรักคนนี้หรือคนคบคนคุยคนนี้เหมือนแบบว่ามีการมองอะไรที่เป็นลักษณะใน energy แบบว่า จริงจังมี commitment ระยะยาวหรือเป็นอะไรที่รู้สึกว่า action แบบรวดเร็วกับฉันคือ พลังงานนี้อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งกับ energy ของคนคนนี้ เพราะว่าไพ่เนี่ยมันมีเหมือนคล้ายๆกับว่าบางสิ่งบางอย่างที่ เป็น feel เหมือนแบบว่า เขาคนนี้จะต้องเหมือนแบบว่าผ่านอะไรบางอย่างของกระบวนการการตัดสินใจหรือการจัดการของชีวิต แล้วก็ในหลายเรื่อง เพราะว่าคนคนนี้คือ ถ้าสมมติว่าไม่พร้อมเนี่ย จะไม่สามารถที่จะ action หรือทำอะไรแบบเร็วๆได้ มันก็เลยมี energy ที่มีพลังงานเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับเมสซี่อยู่ตรงนี้อยู่ แต่ถ้าไพ่มีอิทธิพลของเหรียญมากับ The Star มันมีพลังงานของความปรารถนาดีอยู่ตรงนี้ที่มีต่อพลังงานในกองนี้ คนที่มีพลังงานเลือกในกองนี้ และคนที่เป็นคู่รักหรือคนคุยหรืออะไรแบบนี้ต่อกันคือ มันมีพลังงานที่ดีอยู่ตรงนี้ค่ะ มันมีแทรกอยู่แต่แค่ว่าอย่างที่บอกคือ ถ้าสมมติว่าอย่างเช่น ผู้หญิงบางท่านในกองนี้ หรือผู้หญิงบางคนในหรือผู้ชายบางท่านในกองนี้ คาดหวังอะไรบางอย่างเร็วๆในกองนี้จะไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น คาดหวังให้อย่างแบบว่าถ้าเป็นคนคุยกัน คาดหวังอะไรบางอย่างแบบว่าเปลี่ยนสถานะเร็วๆ คืออาจจะไม่ใช่หรือบางทีคาดหวังของคนรักกันให้เหมือนแบบว่าเฮ้ยแบบ แต่งงานกันเลยหรือบางทีแบบว่าแบบเรามาแบบว่ารวมญาติหรือบางทีแบบว่าเฮ้ยเรามาแบบทำตรงนี้ตรงนั้นด้วยกัน หรือบางทีเรามาแบบว่าเป็นคนของกันและกันคือบางทีอาจจะเหมือนแบบว่า ทุกๆอย่างคนคนนี้จะต้องเหมือนแบบมี step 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 แล้วก็ใช้เวลาแล้วก็มีการตัดสินใจใหญ่ ๆ ที่สำคัญ ในมุมมองของเขา แล้วก็อะไรที่มันช้าจะรู้สึกว่า safe หรือดีที่สุดสำหรับคนคนนี้ ถ้าเป็นมุมมองของ energy ไพ่กองนี้นะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นพลังงานของคนที่เกี่ยวข้องกับพวกคุณในกองนี้นะคะเรียบร้อยนี่คือพลังงานของไพ่ทั้ง 3 กองในวันนี้เดี๋ยวเอาคลิปอื่นมาให้อีกนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามใครที่ต้องบอกก่อนว่าพยายามเปิดใจนะไพ่ทุกกอง มันเป็นพลังงานของ energy ของท่านอื่น ๆได้นะคะ ถ้าคุณอยากจะเป็นพลังงานไพ่ของคุณจะต้องมาเป็นการดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ทีนี้ การดูดวงส่วนตัวก็คือไลน์เสริมดวงก็จะเป็นไลน์ของไข่เช่นเดียวกันที่ KHAIDOZ นะคะ วันนี้ไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพนะคะ ไข่ก็รักษาสุขภาพอยู่ นะคะตอนนี้เรียบร้อย บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ